มาต่อกันที่รายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่น2 ดีกรีความแซ่บและความเดือดก็ยังเพิ่มขึ้นทุก EP โดยสัปดาห์ที่ผ่านมามาสเตอร์นิกกี้สามารถคว้าชัยชนะ ได้จากการทำ mission ทำให้ได้นั่งเก้าอี้ Master Chair อีกครั้งแบบปังๆ แต่งานนี้ดีใจได้อยู่แป๊บเดียวค่ะ ก็มีเรื่องให้ต้องหนักใจต่อเลย เพราะกฎกติกาใหม่ของรายการที่ต้องเลือก Stop Warrior 1 คนเพื่อกลับบ้าน เห็นเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแบบนี้ แต่พอถึงเวลาก็น้ำตามาเต็มเหมือนกันค่ะ
พี่ไม่รักพี่เอาเขาไปทำไมอะพี่ลูกเกด พี่เป็นแบบ master ที่ใจดำมากพี่ลูกเกด ผมขอ stop ครับ
ส่วนสัปดาห์นี้มาลุ้นกันต่อโดยใน EP นี้การแข่งขันจะยิ่งเข้มข้นขึ้น เพราะเหล่ามาสเตอร์จะต้องวางแผนและเดินเกม เพื่อเปิดศึกกันอย่างเต็มรูปแบบ เพราะทีมที่ชนะเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ในการปกป้องลูกทีมของตัวเอง ซึ่งนอกจากในรายการเหล่ามาสเตอร์และ Warrior จะฟาดฟันกันดุเดือดแล้ว หลายคลิปชาวเน็ตรวมถึงแฟนๆรายการก็เสียงแตก คอมเมนต์กันสนั่น งานนี้2 Warrior คิตตี้และเอิร์ธก็ขอเคลียร์ประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
คือจะบอกว่าชนะไม่ชนะลูกค้าเป็นคนเลือก ไม่ใช่ warrior หรือไม่ใช่โปรดิวเซอร์เลย คือลูกค้าจริง ๆ ลูกค้าเขาต้องเลือกคลิปที่แบบบางทีเราเห็นในไวรัล TikTok เนาะไวรัลอาจจะไม่ได้เข้าขาย หรือ สนุกแต่เนื้อหาไม่ครบหา CEO ด้วย ก็เลยจะบอกว่าคลิปที่เลือกอ่ะมันต้องเป็นคลิปที่ทั้งสนุกและขายได้ทุกอย่างตรงคอนเซปต์เหมือนมีการแบบ
ตอบโจทย์อะ
คิดมาอย่างดีอ่ะคือต้องตอบโจทย์ลูกค้าจริง ๆ ตอนแรกมันเครียดอยู่แล้วนะคะรายการเนี้ย ตอนนี้คือเครียดกว่าเดิมมาก ๆ เพราะว่ามันต้องมีการสูญเสียเพื่อนแล้วทุกคนเก่งหมดเนาะมันไม่มีใครสมควรจะออกจริง
ใช่
ๆ อ่ะ
แล้วพี่ลูกเกดก็เล่นเกมเก่งเหมือนเดิมพี่ทำพี่นิกกี้เสียน้ำตาเลยคือโหดมากคือเล่นกับใจเอาลูกคนเดิมมาให้ตัดใครจะตัดลงวะแกชีก็เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดละค่ะรายการนี้แล้วก็ปรับตัวให้ทันแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ ก็เซอร์ไพรส์สุดๆ ต้องดูค่ะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
วันอาทิตย์นี้เวลา 16:45 น.ใครเป็นสายคอนเทนต์เปิดมาสนุกและได้ความรู้ไปพร้อมกัน ทางหน้าจอช่อง 7 HD นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ